กฐินคืออะไร ทำไมทำแล้วถึงได้บุญมาก มาฟังคำตอบจากคลิปนี้กัน คำว่ากฐิน ถ้าแปลตามศัพท์แล้ว จะแปลว่าไม้สะดึง ก็คือกรอบไม้สำหรับขึงผ้าที่จะเย็บเป็นผ้าไตรจีวรในสมัยโบราณ ซึ่งผ้าที่เย็บจากกฐิน หรือไม้สะดึงแบบนี้จะเรียกว่าผ้ากฐิน การถวายผ้ากฐินมีที่มาดังนี้ ในสมัยพุทธกาลมีพระภิกษุชาวเมืองปาไถยรัฐจำนวน 30 รูป เดินทางไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่วัดพระเชตวันมหาวิหาร ระหว่างทางจำเป็นต้องอยู่จำพรรษาที่เมืองสาเกต เมื่อออกพรรษาแล้วจึงได้รีบออกเดินทางไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา เมื่อเดินทางไปถึง พระพุทธเจ้าได้ตรัสถามถึงความเป็นอยู่และการเดินทาง เมื่อทรงทราบถึงความลำบากที่พระภิกษุต้องกรำแดดกรำฝน จนจีวรเปียกชุ่ม และเปรอะเปื้อนไปด้วยดินโคลน จึงทรงอนุญาตให้พระภิกษุผู้จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสสามารถรับผ้ากฐินได้ การทำบุญกฐินมีความพิเศษมีความแตกต่างจากการถวายทานอย่างอื่นดังนี้ 1. จำกัดประเภทของทาน คือจะต้องถวายเป็นสังฆทานเท่านั้น จะถวายเจาะจงพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งไม่ได้ 2. จำกัดด้วยเวลา คือจะต้องถวายภายใน1 เดือน นับตั้งแต่วันออกพรรษาเป็นต้นไปเท่านั้น 3. จำกัดงาน คือพระภิกษุผู้รับผ้ากฐิน จะต้องกรานกฐินให้เสร็จสิ้นภายในวันนั้น 4. จำกัดของที่ถวาย คือไทยธรรมที่จะถวาย จะต้องเป็นผ้าผืนใดผืนหนึ่งในไตรจีวร และต้องถูกต้องตามลักษณะที่พระวินัยกำหนดไว้ ไทยธรรมอื่นๆจัดเป็นบริวารกฐิน 5. จำกัดผู้รับ คือพระภิกษุที่จะรับผ้ากฐินได้ จะต้องอยู่จำพรรษาที่วัดนั้นโดยไม่ขาดพรรษา และจะต้องมีจำนวนตั้งแต่ 5 รูปขึ้นไป 6. จำกัดคราว คือแต่ละวัดจะรับกฐินได้เพียงปีละครั้งเท่านั้น 7. กฐินเป็นพระบรมพุทธานุญาต คือผ้ากฐินนี้เป็นพระประสงค์ของพระพุทธองค์โดยตรง ทรงอนุญาตเอง ไม่ได้มีใครร้องขอ ด้วยเหตุที่กล่าวมานี้ จึงทำให้การทำบุญกฐินมีอานิสงส์และได้บุญมาก ก็หวังว่าคลิปนี้จะให้ความรู้ที่เป็นประโยชน์ และช่วยคลายความสงสัยให้กับใครหลายๆคน ฝากแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานกันด้วยนะ ขอเจริญพร